ไป ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปได้แล้ว ปิดคลิปได้แล้วปิดคลิปได้แล้ว โอ้ยท้ายเรือแรงจัด ปิดคลิปปิดคลิป อ่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านครับอยู่กับผมช่างเจพีครับเดี๋ยววันนี้จะเอารถไปลองกันหกหกชักห้า ลองคันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยว อ่ากลับมาเอาห้าเก้าชักห้าไปลองอีกสองคัน <coughs> ไปเดี๋ยวลองคันนี้ก่อน คันนี้ประกอบแฟริ่งครบไงเราสามารถเอาไปขี่ได้ปลอดภัย เดี๋ยวคันนั้นให้น้องประกอบแฟริ่งรอคันประวาน ส่วนคันบังลมก็อาจจะหาที่ลองอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าคันนั้นลูกค้าเอามาแค่แฟริ่งท้าย อุ้ย ลมแรงจังวะ เฮ้ย เสียตั้งแต่ออก โอ้ย โอ้ย ฮ่าช่วงล่างนิ่งจัด เมื่อคืนนั่งไลฟ์สดถ่วงล้อไปทีนึง ถ่วงล้อแล้ววิ่งเร็วได้เลย โหแสบตาจังวะ เดี๋ยวขี่แบบรถติดให้ดู อันนี้เกียร์สอง เดี๋ยวให้ดูช่วงขี่เล่นนะครับอันนี้ให้ดูคันเร่งก่อน เนี่ย เนี่ยปล่อยคันเร่งแล้วแล้วก็แตะเนี่ยรถขี่ง่ายครับรถขี่เนียน ขี่เนียนเหมือนรถลูกเดิมเลย เนี่ย หัวคันลงหัวคันเร่งไม่มีสะดุด เนี่ยค่อยๆแตะได้เลยคลัตช์เราไม่ต้องแตะเลยนะ เนี่ยเราไปเราไปแบบนี้เลยนี่เราไปนิ่มๆแบบนี้เลย นี่ครับเนี่ยเนี่ยปล่อยคลัตช์แล้วก็เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งสามารถอ่าปล่อยให้รถมันมันไหลเองได้โดยที่รถไม่ดับเห็นไหมครับแล้วก็แตะคันเร่งได้ อ่าขี่เนียนๆแบบนี้เลย ถ้าขี่ไม่เนียนเดี๋ยวให้คนจูนจูนใหม่ <laughs> ทุกคันเลยนะ ถ้าขี่ไม่เนียนนี่ถ้าผมเอามา test ถ้ารถมันไม่เนียนผมจะให้คนจูนจูนให้ใหม่ อันนี้ก็ขี่แบบเนียนๆเลย เนี่ยรถตรงรถติดขี่ง่ายครับเนี่ยในความเร็วยี่สิบเนี่ยค่อยๆไหลไปเรื่อยๆเนี่ยขี่ได้ครับ แต่ตอนนี้รถแม่งติดชิบหาย โอ้โหคลัตช์อย่างโดดคลัตช์ห้าสปริงนะอันนี้ คลัตช์ห้าสปริง เอส เค เอส นะครับคันนี้บอกเลยเหลือๆไม่ต้องกลัวคลัตช์ลื่นนะครับเหลือๆคลัตช์ชุดนี้รองรับรองรับได้ห้าสิบห้าแรงม้าบวกเลยครับ คันนี้สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบห้าม้าคือเหลือเฟือ เรียกเมื่อไหร่ก็เจอ ตึงจัด มีแรงๆไหมจ๊ะ เปิดเมื่อไหร่ก็มาครับ โอ้โหเบรกดีจัดเบรกหัวทิ่มเลย โอ้ โอ้ โอ้ยเจสี โอ้ยรถรถรถ คันนี้น่าจะขี่ยาวๆเลยเพราะว่าถังน้ำมันใหญ่จัด ก็เดี๋ยวเทสให้ไอ้นี่เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเก็บรายละเอียดช่วงล่างให้ลูกค้าอีกว่าไอ้โช้คมันย้วยมันอะไรหรือเปล่า นะครับล้อนงล้อหน้าผมก็ถ่วงเรียบร้อยแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ขย่มดูก่อน แต่ช่วงล่างนิ่งนะ เฮ้ยข้างหน้ามีว่ะข้างหน้ามีว่ะข้างหน้ามีห้าวๆว่ะ เฮ้ยหมอบแล้วหมอบแล้ว เล่นด้วยเล่นด้วย เอาดิเอาดิตามมาดิตามมาดิ ไอ้สัสรถตัดหน้าอีก เล่นได้ทั้งทางอ่ะถ้าน้ำมันไม่หมดอ่ะ อันนี้คือขี่แบบชิวๆแล้วกันเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะหาว่าแว้นเกินไป อ่ะมาดิมาดิรออยู่ มาดิ จะวัดก็มาเลยเทียบข้างได้เลย ขำๆนะครับหลังถนนอย่าซีเลงเดี๋ยวซูลิง ช่วงล่างจบแล้วครับ ช่วงล่างจบเลยนะน้ำหนักเนี่ยประมาณอ่าแปดสิบ แปดสิบหกโลเนี่ยที่ผมขี่เนี่ยคือช่วงล่างเนี่ยจบแล้ว เพราะว่าเจ้าของเขาก็น่าจะหนักกว่าผมนิดหน่อยก็น่าจะบวกลบกันไป แต่จบแล้วช่วงล่างนิ่งครับหน้าไม่ทรงไม่สับแล้ว รถมันเยอะขี่ได้แค่นี้แหละ ก็เทสได้พอเป็นกระแสก็พอ เดี๋ยวขี่ล้อไปเรื่อยๆดีกว่าเผื่อมีคนเล่นด้วย ได้ขี่ได้ออกมาขี่ก็ ล้อหน่อย ผมมีเวลาไม่มากไงผมต้องไปเทสให้เก้าชักห้าอีกสองคัน แต่สองคันนั้น ลูกค้าลูกค้าเขาไม่ได้ให้ผมทำช่วงล่างผมก็ไม่รู้ว่าผมจะขี่ได้เร็วมากแค่ไหนก็อาจจะขี่เก็บรายละเอียดให้แหละเดี๋ยวให้ลูกค้าไปเซ็ตช่วงล่างเองแต่ถ้าให้ผมเซ็ตช่วงล่างเหมือนคันนี้ผมยัดได้เต็มปอกเลย โอ้ย โอ้ย เกิดเมื่อไหร่ก็มา หน้าไมค์มันจะแข็งหน่อยไมค์ดิจิตอลมันไม่เหมือนไมค์สาย ถ้าไมค์สายเกียร์สามน่าจะจมปอกแล้วไปครับล้อเลยล้อเลย เผื่อมีคนเล่นด้วย เนี่ยเดินเรียบๆขี่ง่ายๆครับ ขี่แบบรถตรงรถติดก็ได้ขี่ง่ายจัด เหมือนเหงาอ่ะเหมือนเล่นอยู่คนเดียวอะตอนนี้เหงาจัดเลย ไอ้น้ำมันเอ้ยเดี๋ยวผมขี่ไปเติมน้ำมันด้วยดีกว่ายาวๆเลย ออกบางนาดีไหมเนี่ยออกบางนาไม่ได้ไกลไกลเกินแค่นี้ก็ไกลแล้วนะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันดีกว่าครับ คันนี้ถังทิพย์ด้วย อันนี้เติมมาตั้งแต่อยู่นนทบุรีแล้วแล้วก็ ยังไม่ได้เติมเพิ่มเลย เติมตั้งแต่อยู่ แถวแถวนนท์แล้วก็ขี่มาถึงร้านเลยเพราะว่าถังน้ำมันมันใหญ่นะครับโอกาสน้ำมันจะหมดนี่น้อยมากเลย ถังนี้ขี่จริงๆน่าจะมีร้อยโลร้อยยี่สิบโลครับสำหรับหกหกชักห้านะครับ <coughs> โอ้โหแม่งแสบตาจังวะ รถติดว่ะทุกคน ผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ไปเติมน้ำมันแล้ว เดี๋ยวผมไปไอ้นี่ดีกว่า ผมแวะไปโรงเรียนดีกว่า ไปหาดูสาวดีกว่า ไม่ไปแล้วรถมันติดขี้เกียจขี่รถเฮ้ยมีมีตำรวจด้วยดีกว่าข้างหน้า ข้างหน้าเรามีตำรวจครับ เราต้องเงียบๆไปครับ น้ำมันก็จะหมด ไป เดี๋ยวแวะเข้าซอยหลวงพ่อโตดีกว่า เดี๋ยวจะขี่แบบตามซอกตามซอยเดี๋ยวจะขี่ให้ดูเลยว่ารถมันขี่ง่ายขนาดไหน ขี่ไปไหนก็ได้นะวัยรุ่น สเต็ปนี้ขี่ใช้งานง่ายครับ สนุกด้วย เอาว่ะเอาว่ะ นี่ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบ ไฟกงไฟเกียร์ติดครบ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบนะจ๊ะ <coughs> นี่เดี๋ยวขี่ช้าๆเลย ช้าๆก็ขี่ได้นะจ๊ะ เราขี่ในซอยเราต้องขี่ให้ให้ให้เป็นสุภาพครับ เราต้องขี่ช้าๆ ห้ามปื๊ดป๊าดครับ เดี๋ยวมันจะแว้นเกินไป เอ้ยเชียร์ลีดเดอร์ นั่งดูก่อนได้ไหมเนี่ย ไปกันเถอะไปกันเถอะ ชุดอะไรเนี่ย ชุดลายชมพูด้วย มันไม่ใช่ชุด <laughs> ไอ้นี่ อะไรนะมันน่าจะเป็นกีฬากีฬาทรงกีฬาสีหรือเปล่า ไม่รู้จะวนเข้ามาทำไม <laughs> รถติดเปล่าๆ โอ้ตาย เอ้า อะไรของแท็กซี่เนาะ โตเกียวดริฟอะไรหรือเปล่าลูกพี่ ไปออกข้างนอกกันดีกว่า รถติดจัดเลย ขี่ไม่มัน ไหนดูดิมีซิ่งซิ่งไหมวะ หาก่อน ไม่มีว่ะ กลับร้านดีกว่า กลับร้านดีกว่า ขี่ test ให้ประมาณนี้แหละ รถทำมาขี่ก็ต้องขี่ให้ดู กลับร้านเราดีกว่า รถติดแล้วครับ ขี้เกียจขี่แล้ว เดี๋ยวรอดึกๆนิดนึง เดี๋ยวเอาสองคันนั้นมาขี่ รถเยอะแล้ว ที่จริงอะผมก็ค่อนข้างที่จะชัวร์แหละ ถ้ารถมันปั่นไดโน่ มัน test ขนาดนั้นแล้วยังไงก็ขี่ใช้งานได้ปกติครับ เพราะว่าเราขี่ใช้งานเราไม่ได้ไปขี่กล่องตัดขนาดนั้นนะถูกไหม เออ เนี่ยเราก็ขี่รถติดบ้างโล่งๆเราก็ซัดบ้าง ใครจะไปกดหมดปอกตลอดเวลาวะ เวลาขี่รถ เนี่ยก็เหมือนที่ผมขี่เนี่ย รถติดรถไอ้นี่บ้างขอบคุณครับ เนี่ยรถติดก็ไปเรื่อยๆ จะเอาเวลาไหนไปซัดหมดปอกวะเนี่ย เนี่ยก็จะขี่ให้ดูเลยว่าทำแล้วมันขี่ง่ายจริง ก็ถ่ายถ่ายให้ทุกคันนั่นแหละ แต่บางทีก็มันก็เหนื่อยไง ถ่ายทุกคัน ขี่ทุกคัน ลองทุกคัน ลงทุกคัน ทำคนเดียวหมดเลย ตัดต่อคลิปตัดต่อเองด้วยนะ ไปกลับร้านดีกว่า แค่นี้ก็มันแล้ว รู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดหน่อยส่งงาน ไปครับ กลับร้านกัน รถมันเยอะครับ ก็ test พอ ให้รู้เรื่องก็พอ ว่ารถมันขี่ได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ขี่เล่นได้ ขี่รถติด ขี่ในซอยซัดได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวนี้ผมกลับร้านแล้วผมหิวข้าวแล้ว ผมตื่นมาบ่ายสาม ยังไม่ได้กินข้าวเลย มาประกอบแฟริ่งแล้วก็ออกมาขี่เลย เมื่อคืนดึกไปหน่อย ประกอบ อ่า ท่อนบนสองคันที่รื้อเช็คเสร็จแล้วก็ขึ้นอาบน้ำนอนหลับเลยเมื่อคืน เพิ่งตื่นมาบ่ายสามก็นั่นแหละ พอได้มาทำต่อ เดี๋ยวดึกๆก็น่าจะเอาสองคันนั้นมา test อะไรครับ มันรถมันติดแต่น่าเบื่อเวลาขี่รถ ติดไม่ได้ติดธรรมดา ติดจัดเลย ติดไม่อยากขี่เลย ส่วนคันนี้เจ้าของก็อยากได้แบบว่าท่อตะแกรงล้วนเงียบๆนะครับ เสียงไม่ไม่ได้ดังมาก คันนี้เสียงเพราะมากครับ เสียงไม่แป๊ดไม่แหลมไม่อะไรเลย เพราะว่าเป็นไส้ตะแกรงล้วน เจ้าของเขาอยากได้แบบไม่ไม่ดังนะครับ แต่มันก็แลกกับอ่าแรงม้าที่มันน้อยลงนะครับ รถที่จะได้แรงม้าเยอะๆนะครับทำข้อมูลเดียวกันเนี่ยแต่รถที่จะได้แรงม้าเยอะคือรถที่ทำท่อเปิด พวกแป๊บล้วนแป๊บจิกเกลียวอะไรพวกนี้แรงม้าจะเยอะกว่าครับเพราะว่ารถมันคลายได้ได้ดีกว่า ส่วนพวกตะแกรงล้วนเนี่ยรถมันจะอมนะครับมันจะไม่ค่อยคลายเท่าไหร่แต่แต่มันก็แลก ก็คือมันแลกได้กับเสียงเสียงที่มันเงียบลงนะครับเสียงมันไม่ดังรำคาญเสียงเพราะเลยเนี่ย เหมือนเราขี่พวก อาร์ สิบห้า ใส่ท่อ ยาวอะไรประมาณเนี้ยเสียงคล้ายๆกันเลย แต่ความแรงแรงกว่านะจ๊ะ อย่าไปเทียบนะ อันนี้แรงกว่าเยอะนะ โอ้โหหกหกชักห้านี่ผมทำนี่ อาร์ สาม ร้องอ่ะ เกียร์สามก็ร้อยห้าสิบ จี แล้วอ่ะ อันนี้คือไล่สเตอร์ขี่เล่นนะยังไม่ได้ไล่สเตอร์ low แล้วไล่สเตอร์ low โหชักห้าบางคนไล่ร้อยหกสิบกว่า G นะเกียร์ห้า อันนี้มันเป็นสเตอร์ที่เอาไว้ขี่เล่นครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เต็มเร็วมาไว นะครับเรียกแล้วก็มาเลยขี่ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอรอบนะครับ ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวผมกลับร้านแล้ว ใครที่ชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็นั่นแหละฝากอ่า กดติดตามช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ Facebook ช่างเจบางพีด้วย แล้วก็มี TikTok ช่างเจบางพีนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้นะครับทำเครื่องเสร็จประกอบเสร็จจูนเสร็จไล่เสร็จแล้วก็ อ่าเอารถลูกค้ามา test ก่อนส่งงานแบบนี้นะครับถ้าใครชอบก็กดหนึ่งให้ผมหน่อยผมจะได้มีกำลังใจตัดคลิปทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไป ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปได้แล้ว ปิดคลิปได้แล้วปิดคลิปได้แล้ว โอ้ท้ายเรือแรงจัด ปิดคลิปปิดคลิป